One, two, three, come on!
Come on, come on.
Dat is een stad die in de start van de goede combinatie gemaakt. De Wiesner van Wanneer het zo verstand van de jonge stad. Is schuldig zijn
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์กันแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ขุดคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงหมอหมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า ทักทายกันช่วงบ่ายนะคะ เพิ่งกินข้าวเที่ยงเสร็จไปนะคะ ช่วงเช้าก็ไปทำงานนิดนึงค่ะ กลับมาก็ต่อลมกลับมานะคะ ปั่นจักรยานไป เป็นหวัดคัดจมูกอีกแล้วค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะ เมื่อเช้าก็หมอกลงคลุมเมืองเลยทีเดียวอากาศก็ 10 องศาเท่านั้นเอง ตอนนี้ 13 องศา กลับมาบ้านแล้ว กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว ดื่มกาแฟดื่มน้ำร้อนแล้ว ไปตลาดนัดค่ะ พอเข้ามาก็มาคัดจมูกอีก สงสัยจะไม่พ้นทิฟฟี่นะคะ ช่วงบ่ายนู่นแหละค่ะ บ่ายๆกว่านี้ก่อน อาจจะอัดทิฟฟี่เข้าไปแล้วก็นอนสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ อากาศเริ่มเปลี่ยนเริ่มเดินทางไปหาฤดูหนาวแล้วค่ะ ทุกคนก็ดูแลร่างกายกันด้วยนะคะ เรื่องเงินเรื่องทองอีกแล้วค่ะ จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ มีเงินมันก็ดี มีเงินมันก็ทำได้ทุกอย่างอำนาจของเงินนะคะ ทุกวันนี้ ใครไม่อยากรวยแต่เราอยากรวยก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าเรารวยเราจะทำอะไรมันก็ไม่ขัดไม่คล่อง ยิ่งสมัยนี้จะใช้อะไรจะใช้เงินใช้ทอง จะทำอะไรเงินทั้งนั้นนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ ยุคสังคมสมัยนี้ ยิ่งอยู่เมืองนอกเมืองนาก็เหมือนกันก้าวขาออกไปเดินออกไป ใช้เงินหมด อยู่ในบ้านก็ได้ใช้เงินยิ่งฤดูหนาวเข้ามาแล้ว เปิดเครื่องทำความร้อน เปิดแก๊สเอ่ยเปิดก๊าซเอ่ยสารพัดทุกสิ่งทุกอย่างเดินหน้าด้วยเงินขับเคลื่อนด้วยเงิน เราก็สู้กันต่อไปหาเงินหาทองกันต่อไป ตอนนี้เรามีแรงหา เราก็หาต่อไปนะคะ วันข้างหน้าเราแก่ตัวขึ้นมาจะไม่ได้ยากไม่ได้ลำบากเหมือน ช่วงนี้ก็ว่าได้นะคะ อาจจะได้สบายหน่อยก็ว่ากันไป ลูกหลานโตโต้ก็เหมือนกันนะคะ เมื่อเช้าคุยกับหลานสาว นางก็อยากจะเปลี่ยนงานตรงนู้นทีตรงนี้ที โตโต้ก็บอกอยู่ค่ะ งานอะไร มันก็ได้เงินทั้งนั้นถ้าเราขยันนะคะ บางคนก็ถามโตโต้มาเหมือนกันนะคะอยู่เมืองนอกเมืองนาจะไปทำงานอะไรดีคุณแม่ถึงจะได้มีเงินมีทอง ถามถึงความขยันของตัวเองก่อนตัวเองขยันงานอะไรมันก็ได้เงินหมดขยันหาขยันเก็บไม่ใช่ว่าขยันใช้นะคะไม่ใช่ว่าขยันกินอย่างเดียวนะคะกินไปหาไปโตโต้เองก็หาเหมือนกันค่ะกว่าจะสะดวกสบายโอ้ยตั้งแต่อายุ17ปี18ปีทำงานโรงงานทำสารพัดกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะคะขนาดฝรั่งมังค่าหลากหลายคนธรรมดาเกษียณอายุเขาก็เกษียณ67ปี บางคนก็ทำต่อจน70ปี71ปีแต่เขาก็อาจจะลด ปริมาณลดเวลาทำงานลงบางคนก็ทำแค่3วันบางคนก็ทำ2วันนะคะที่โตโต้รู้จักนี่เพื่อนพ่อใหญ่หลายคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ประเมินรายรับรายจ่ายของเขาให้มาลงตัวในแต่ละเดือนบางคนค่าเช่าบ้านค่าเติมน้ำมันค่ากินค่าอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงาตามตัวฝรั่งเขาจะประเมินทุกอย่างนะครับแฟนโตโต้เองถึงแกเกษียณแล้วแต่ละวันแกวางแผนหมดแต่ละเดือนเท่าไหร่เท่าไหร่แกรู้หมดค่าใช้จ่ายในบ้านอันนั้นจะนี่อันนี้จะ save อันนี้จะต้อง เราก็แต่เราก็สองคนตายายก็พออยู่ได้นะคะ บอกหลานอยู่ค่ะอยากได้แฟนฝรั่งก็หัดเรียนภาษาทำนู่นทำนี่ก็ลองออนไลน์ลองอะไรหาดูหาประสบการณ์เองจะให้โตโต้หาโตโต้ก็ไม่หานะครับเพราะเราเป็นแบบนี้เราจะหาฝรั่งผู้ชายบางครั้งมันก็ยากค่ะ หาเอาเองแล้วกันสมัยก่อนหา แฟนให้คนนั้นคนนี้มีปัญหาตลอดได้ไม่ดีมาก็ยากอีกเราไม่ได้ไปหลับไปนอนกับเขาไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาถึงเรานัดให้เขาเจอหน้าตากันเขาจะชอบกันไม่กันก็ต้องคุยกันเอาเองนะคะเราการันตีอะไรไม่ได้สู้หาใครหามันดีกว่าค่ะลูกหลานก็เหมือนกันหลากหลายคนถ้ากลับบ้านไปโอ้ยสั่งเรายิ่งกว่าอาหารตามสั่งนะคะอยากได้แฟนฝรั่งแบบนั้นแบบนี้หาให้หน่อยคุณแม่ทำไมไม่หาให้บ้างนู่นนี่นั่น กูได้ยินมาเยอะค่ะทุกคนค่ะทุกวันนี้ฝรั่งดีฝรั่งไม่ดีมันมีหมดไม่ใช่ฝรั่งจะรวยทุกคนแต่มุมมองภาพลักษณ์ของคนบ้านเราก็จะมองว่าฝรั่งรวยหมดมันไม่ใช่ ฝรั่งเก็บขวดเก็บขยะเก็บอะไรโตโต้ไม่ได้ถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะนอนใต้สะพานลอย เยอะมากเหมือนกันนะคะบางครั้งเราไปเมืองใหญ่ๆนะคะเราไม่อยากจะตีแผ่เรื่องพวกนี้เฉยๆนะคะแต่พวกสารคดีต่างๆช่องอื่นๆบางคนก็ทำอยู่นะคะพวกฝรั่งหาเก็บขวดเก็บขยะเก็บอะไร นะคะแล้วก็พวกไร้บ้าน หลากหลายอย่างนะคะ มันพูดยากนะคะยุคนี้สมัยนี้สร้างภาพสร้างอะไรตามสื่อออนไลน์มันสร้างกันง่ายนะคะแต่ตัวจริงนะมันยากนะคะ สิ่งที่เป็นกับภาพที่เห็นมันแตกต่างกัน และอีกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังนะคะสำหรับของขวัญวันเกิดตัวเองก็ เกิดทีไรก็ตรงกับ iPhone ออกใหม่ทุกทีแต่เราก็ไม่ได้ซื้อทุกปีหรอกนะคะซื้อทีเราก็ turn ไปด้วยรุ่นเก่าทุก iPhone ที่โตโต้ใช้อยู่เดี๋ยวนี้ก็ iPhone 12 Pro นะคะ มันก็ได้5ปีพอดีกับ iPhone 17 นะคะจะบอกว่า 17 แล้วค่ะ17 Pro นะคะโตโต้ก็เลยว่าจะเอาตัว 17 Pro นี่แหละค่ะคุยกับเพื่อนเหมือนกันแต่เพื่อนบอกว่า ถ้าเธอเปลี่ยนตอนนี้ แอปต่างๆของเธอมันทำได้นะคะแอปทางยุโรปแอปธนาคารยุโรปอะไรมันก็จะ เขาก็จะทำให้ที่ร้านนะคะ มาลงในมือถือเครื่องใหม่ได้แต่แอปธนาคารทางเมืองไทยของเธอจะต้องไปสแกนหน้าสแกนอะไรที่เมืองไทยใหม่ โตโต้ก็เลยยังไม่ซื้อคิดว่าจะซื้อก็เดือนพฤศจิกานะคะก่อนจะกลับบ้านเราธันวา ซื้อเสร็จก็ถ้าจะกลับบ้านอะไรเสร็จเราก็จะได้ไปแวะที่แบงค์ที่กรุงเทพด้วยแล้วก็ไปทำอะไรหน่อยเพราะว่าการทำธุรกรรมการเงินต่างๆของเรามันจะยากนะคะถ้าจะเปลี่ยนธรรมดาก็อยากจะซื้อเดือนนี้แต่ไปไปมารอเดือนพฤศจิกาดีกว่าถึงจะซื้อนะคะก่อนที่เราจะกลับบ้านเราเพราะว่าโตโต้ยังมีการ ทำธุรกรรมการเงินหรือว่าโอนเงินโอนอะไรผ่านแอปของธนาคารทางเมืองไทยอยู่นะคะกลัวมันทำไม่ได้ แต่ธนาคารทางเมืองนอกเมืองนาเขาบอกว่าได้อยู่เพราะว่าเพื่อนที่เบลเยียม เขาก็ซื้อเขาบอกนะคะ เราก็เลยฟังเขาหน่อยนึงกลัวมีปัญหาเรื่องแบงค์เรื่องอะไรต่างๆนะคะ สำหรับของขวัญวันเกิดจากแฟนจริงๆแกก็ช่วยอยู่ค่ะแกบอกว่าฉันรู้ว่าเธออยากจะได้มือถือใหม่ iPhone ใหม่แกก็ช่วยอยู่ กึ่งหนึ่งแล้วกันนะคะ สิ่งที่ได้จากแฟนจริงๆนะคะสมัยแรกๆก็ได้เที่ยวบ้างได้เงินช่วยทำบ้านบ้างอะไรบ้างนะคะเราก็ไม่ได้ว่าได้ก้อนโตๆเหมือนคนอื่นไม่ได้ว่าได้รถได้บ้านอะไรหรอกค่ะไม่เคยได้ตั้งแต่แฟนเก่ามาก็มาแฟนคนปัจจุบันก็ไม่ได้ชิ้นใหญ่ขนาดนั้นแต่เราค่อย ก็ได้เป็น step step มาอย่างละนิดละหน่อยอย่างน้อยเราก็ได้อนาคตที่ดีได้โอกาสก็แล้วกันสำหรับแฟนคนปัจจุบันแต่ละปีที่แกให้นะคะแกก็จะพาเที่ยวซะส่วนมากบางปีเดือนกันยาช่วงวันเกิดของเราเราก็จะไปอิตาลีบ้างไปกรีกบ้างไปไอปารีสหรือว่าไปฝรั่งเศสบ้างหรือว่าไปประเทศนู้นประเทศนี้จังหวะที่วันเกิดเราพอดีนะคะ ตรงไหนที่โตโต้อยากไปก็จะบอกแกแล้วก็รอบนี้ สิ่งที่แกให้ของขวัญแล้วรอบหนึ่งก็คือที่โตโต้ไปเที่ยวเบอร์ลินนะคะกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีไม่เคยเห็นเราก็นั่งรถไฟไปอยู่ 4-5 วันนะคะที่โตโต้เคยลงคลิปไปแล้วนะคะแต่มันเป็นคลิปสั้นคลิปยาวก็ไม่ได้ตัดอีกนานอีกเยอะนะคะทุกคนค่ะขออภัยด้วยนะคะบางครั้งโตโต้ก็หายไปลงแต่คลิปสั้น สุขภาพด้วยทำงานทำการด้วยความเหนื่อยความอะไรหลากหลายอย่างนะคะเพราะว่าการ ทำช่อง YouTube ก็รู้ๆอยู่ค่ะรายได้ก็ได้เดือนละปลาทูเข่ง2เข่งก็ถือว่าบุญหัวแล้วค่ะสิ่งที่ทำทุกวันนี้ก็เพราะว่าตัวเองชอบด้วยค่ะชอบสื่อโซเชียลมีเดียชอบออนไลน์ชอบคุยชอบพูดแล้วก็ ชอบถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเป็นทุนถึงเราจะไม่ทำช่อง YouTube เราก็ทำ ถ่ายรูปถ่ายอะไรตลอดจริงๆแล้วแฟนไม่อยากให้ทำเลยนะคะทำช่อง YouTube แกอยากให้ หยุดไปตั้งนานแล้วแกว่ามันไม่ได้เงินเป็นก้อนเป็นอะไรหรอกเธอไปหาทำงาน full time ดีกว่าก็ใช่อยู่ค่ะแล้วความเป็นส่วนตัวของเรานู่นนี่นั่นหลากหลายอย่างมันหายไปบ้างแกว่าเวลาจะเที่ยวจะเหินเธอก็ต้องห่วงแต่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ฉันก็อยากจะให้เธอใช้สายตาใช้สมองเปิดดูความสวยงามบนโลกใบนี้ที่เราไปในสถานที่ต่างๆแกว่านะคะก็เข้าใจแกอยู่แต่เราก็พยายามไม่ค่อยถ่ายแฟนไม่เท่าไหร่ ทุกคนก็จะเห็นแฟนโตโต้เข้ากล้องเข้าอะไรก็ส่วนน้อยนะคะไม่ได้บ่อยมากนะคะแล้วก็ครอบครัวของแฟนนี่ ถ่ายแทบไม่ได้เลยค่ะได้ประปรายนิดเดียวเพราะว่าแฟนก็ห้ามถ่ายพ่อแม่พี่น้องอะไรตั้งแต่ไหนแต่ไรมาหลายปีแล้วค่ะแกห้ามแล้วก็ถือว่าความเป็นส่วนตัวของฝรั่งเขาก็เป็นส่วนตัวมากจริงๆแต่บางคนแฟนเขาเข้ากล้องด้วยพ่อแม่ปู่ย่าตายายช่องบางช่องปู่ย่าตายายเล่นกล้องเข้าสื่อเข้าอะไรทำกิจกรรมร่วมกันคนดูดี ดูเยอะเขาก็มีรายได้เขาก็ช่วยกันมันก็มีเป็นบางคนแต่บางคนเขาก็ไม่อยากเปิดเผยเรื่องส่วนตัวลงไปในสื่อโซเชียลมีเดีย การใช้สื่อโซเชียลมีเดียก็เป็นดาบสองคมนะคะเราก็ต้องเคารพซึ่งกันและกัน ความเท่าเทียมกันความเป็นส่วนตัวทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่คือกฎหมายเขาก็ถือว่าแรงมากเวลาไปเที่ยวโต้ระวังมากนะคะจะถ่ายใครถ่ายติดใครก็ขอให้สัตว์สาดไปหน่อยนึงถ้าไปจ่อหน้าเขามากเกินไปมันก็จะเป็นปัญหาบางคนก็จะเดินมาถามเราเลยว่าเธอถ่ายฉันทำไมแบบนั้นแบบนี้ก็ไม่อยากมีปัญหาพวกทำช่องเกี่ยวการท่องเที่ยวนี่แหละค่ะต้องระวังมากๆนะคะวันนี้มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังคอมเมนต์กันได้นะคะแสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมามีความสุขมากๆค่ะ